ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสองตัวล่างนะครับตรงๆนะครับชุดเดียว นะครับ นะครับผมก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักพันนะครับบวกหลักพัน นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบบนนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพัน บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณ นะครับหลักพันนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขสองนะครับ บวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับ ก็คือเลขหก นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สองบวกสองบวกหกบวกหก บวกหกบวกสี่บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ นะครับผมยี่สิบแปดนะครับ เราก็จะได้เลขแปดมา ในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขเก้า นะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขหก บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ เจ็ดหลักนะครับผมที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกเก้าบวกสองบวกหก บวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสี่ นะครับ นะครับสามสิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่มา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ แปด สี่ นะครับ นะครับผมเลขแปดนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขสี่นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออกแปดสี่นะครับเป็นงวดแรกนะครับผม นะครับต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ นะครับหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขศูนย์ นะครับ บวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกแปดบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ด นะครับ นะครับผมสามสิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ด มาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขหนึ่งนะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ นะครับผมยี่สิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์ มาในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ เจ็ด ศูนย์ นะครับ นะครับผมเลขเจ็ดนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขหนึ่ง นะครับบวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ นะครับสิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมา ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบน นะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสองบวกสองบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกสามบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เก้า นะครับ นะครับผม เราก็จะได้เลขเก้ามา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เก้า นะครับ นะครับผมเลขหนึ่งนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขเก้านะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลักพันนะครับผมบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขสามนะครับ บวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับ ก็คือเลขสอง นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสามบวกสองบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบห้า นะครับ นะครับผมสิบห้านะครับเราก็จะได้เลขห้า มาในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขแปด นะครับบวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบน นะครับก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับแปดบวกแปดบวกสามบวกสองบวกแปด บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเก้า นะครับ นะครับผมสามสิบเก้านะครับเราก็จะได้เลขเก้า มา ในหลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับ ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ นะครับผมห้าเก้านะครับก็ รอลุ้นนะครับรอผล ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ สูตรสองตัวล่างนะครับที่ลงไว้ก็มีหลายสูตรนะครับผม นะครับส่วน ผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ